ดีไม่น่าไปเติม ไม่ต้องทำเลยใช่ไหมเดี๋ยวเอาน้ำเกลือเลย
เดี๋ยวลงไว้กันลง
มาให้ได้มาเอาปุ๋ยมาด้วยเปลือแต่เดี๋ยวพอนี่เลย มันพูดเอา
เจ็ดแล้ว
ใกล้เองไหม
เจ็ด
เองเดี๋ยวเองเดี๋ยว
ก็เจ็ดแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ เราเสร็จแล้ว โอ้เก่งนะเนี่ยใกล้เอง
เราโบกได้เจ็ดเก้า
เออ
ใช้เลยแห้งเลย
ใช่รวดเลยเด็กเดียวนี่เพิ่งมาเหมือนกัน โอ้พอดีแล้วพอดีเตรียม กระดานตัวเคยมัน
เจ็บโอ้ตัวนี้ นะ ลงลง โอ้
นี่มันติดกราว โอเคนะนี่มือลงไปเรียงตามขั้นตอน
ไอ้นี่มันแบบกินในโลกไปทุก ยี่แล้วออกผล นั่นนั่นนั่นเบียนั่นเลย
ปั่นยัย เหนื่อยก็ช่างมือมันเป็นเรื่องแบบว่าด้วยโปเอคือดองน้ำมันเราไม่ถือตาเลือเดี๋ยวต่อตาต่อเลือไปที่เราพอว่าอ่านเลือมัน จะดูไล่ทันทีเลย จะดูไล่คุณเลย
เราอยากพักแม่ไปได้กับนั้น
ก็ดีต่างๆก็ได้
เอาไม่เตียน ไม่ก็เองแห้งเลยอะเป็น ลงเร็วลงเร็วเร็ว เร็วเร็วไม่จะได้
ฉันชื่อนางดวงพรฤทธิพรพานนะคะ เป็นประธานกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรค่ะ ความเป็นมาที่ได้รวมกลุ่มกันตรงนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เลี้ยงเป็ดกัน แล้วก็เอามาดองน้ำธรรมดา แล้วทีนี้ ในสมาชิกเขาก็มีการปลูกใบเตยอะค่ะ การปลูกใบเตยเยอะเราก็เลยบอกว่า เราน่าจะเอาใบเตยเนี้ยมาดองมาพอก เพื่อจะได้ดูมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็ รวมกลุ่มกันได้ประมาณ 15 คนนะคะ ในการมาทำกลุ่มไข่เค็มพอกใบเตยตรงนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการใช่ไหม วิธีการการทำไข่เค็มนะคะ เราก็คัดเลือกไข่อย่างเช่นไข่เอามาล้างถ้ามีตำหนิ นะคะ เราก็จะไม่เอาเลย แล้วก็ล้างเสร็จเราก็วางไว้จนมันแห้งหมาดๆหลังจากนั้นเราก็เอาใบเตย ล้างใบเตยแล้วก็มาหั่นใบเตย เอาใบเตยตัวนี้นะคะ เราก็เอามาปั่นเพื่อที่จะแยกน้ำกับกากออกจากกัน แล้วก็เอาดินสอพองเอากาก มาผสมเอาดินสอพองผสมกับเกลือแล้วก็เอาน้ำใบเตยลงมาผสมกันแล้วใส่กากลงไป เพื่อให้มันดูมีสีเขียวมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ มา เอาไข่ที่เราแห้งแล้วมาพอก นะคะมาทำการพอก อย่างที่เห็นแล้วพอกเสร็จแล้วมันจะมี สีขาวอยู่นะคะเราก็มาตกแต่งเป็นสีเขียวนะคะ กลุ่มของเรามีอยู่ ตอนนี้ทำอยู่ประมาณ 3-4 ปีปี 62 นะคะตอนนี้ก็อยู่กันมา 4 ปีแล้วค่ะแล้วก็มีเงินออมในการที่เรามี รวมกลุ่มอยู่ตรงนี้เรามีเงินออมเราใช้เวลาว่างของสมาชิกนะคะมาทำกลุ่มตรงนี้ เพื่อให้มีรายได้เสริมในครอบครัวเพื่อใช้เวลาว่างในทำประโยชน์ แล้วก็เสริม อาชีพให้กับคนในชุมชนที่ว่างงานนะคะ
แล้วไข่เค็มใบเตยนี่ถือเป็นเจ้าแรกของจังหวัดตรังไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมสมาชิกมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ได้บ้างครับ
สมาชิก ต่อเดือนใช่ไหมคะ รวม ทั้ง15 คนหรือว่าที่มาทำตรงนี้คะ
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะก็ต่อเดือนประมาณ 3-4 พันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะ
ค่ะ
สมาชิกได้รายได้เสริมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปัญหามีอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหามีในการขนส่งอะค่ะ ปัญหาคือ เวลาเราส่งไปต่างจังหวัด แต่มันค่อนข้างจะแตกง่ายอะค่ะเนี่ยปัญหาในการที่ว่าเราขนส่งอย่างเดียวค่ะ
แล้วไข่เค็มอันเนี้ยใช้เวลากี่วันนะฮะถึงจะกินได้
5 ถึง 7 วันทอดดาวได้ค่ะแล้วก็ 15 ถึง 20 วันหรืออยู่เป็นเดือนก็ได้นะคะต้มได้เลยค่ะ 15 ถึง 20 วันต้มได้ถ้าเกิดไม่อยากกินเค็มจัดใช่ไหมคะเราก็ล้างแล้วไปแช่ในตู้เย็นแล้วเอามาต้มมันจะเนื้อหรือว่ากลิ่นจะเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ่า ที่ช่วยบอกว่าเบอร์โทรศัพท์หน่อยว่าถ้าสนใจชาวบ้านสนใจติดต่อยังไงได้บ้าง
ค่ะถ้าสนใจในไข่เค็มพอกใบเตยสมุนไพรของกลุ่มไข่เค็มบ้านชายวัดนะคะเบอร์โทร 0894713802 นะคะ เป็นเลี้ยงไข่เป็นเลี้ยงไข่ ไม่ใช่ ตั้งเดี๋ยวตั้งแล้วก็เลี้ยงไข่ เดี๋ยวมันลุ้น ตัวนี้ด้วยตัดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมตัดแล้วตัด นี่เอาไปลองไข่
มันไม่ทุกว่า
ผสมกับน้ำใบเตยน้ำใบเตยไม่ต้องทิ้ง
อันนี้เขาเรียกไข่ดองสมุนไพรใช่ไหม
ค่ะไข่ดอง น้ำใบเตยไข่ดองน้ำอันนี้ไข่พอก
อืม
นี่ไข่พอง เดี๋ยวตัวนี้
นี่ดองไว้กี่วันนะ
15 วันค่ะ
บันไดเราก็เปิดถึงแล้ว ได้ใช่ไหม